สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมก็ หลักๆวันนี้จะมี รายการใหญ่คือ ยูฟ่า Champions League นะครับ มีอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมก็มีทั้งกีฬา คาสิโน สล็อต แล้วก็หวยนะครับ มีทุกอย่างเลยที่ นักเสี่ยงทายทุกคนต้องการนะครับ ผมก็ ที่สำคัญครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรกนะครับ เรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับ ผมก็ถ้าสนใจครับ สมัครแอดไลน์มาได้เลยที่ แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ อ่ะ มาดูฟุตบอลใน ค่ำคืนนี้นะครับ ผมไปเริ่มที่เลยนะครับ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก นะครับ ก็ จะเป็นเกมระหว่างอตาลันตาพบกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ จะเตะที่สนามกลางนะครับ เตะที่ลิสบอนนะครับ ประเทศโปรตุเกสนะครับผม ก็อตาลันตาเนี่ยจริงๆ ปีนี้ผลงานดีนะ ทรงดีมาก เกมรับดี เกมรุก ดุดันยิงประตูได้แบบเยอะมากในลีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้แจ้งเกิดแล้วว่าเป็นทีมชั้นนำทีมหนึ่งของลีก อ่า อิตาลีนะครับผมก็ ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เกมรอบที่แล้วผ่านด่านบาเลเซียมานะครับ จากสกอร์รวมทั้งหมด แปดต่อสี่ นะครับ ยิงกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ วันนี้ถือว่าเจองานหนักนะ เพราะว่าเปเชมันขาประจำในรายการนี้ แล้วก็กำลังตามล่าความสำเร็จ นักเตะทุกอย่าง อ่า นักเตะหลายๆคนก็มีความเขาเรียกอะไรประสบการณ์เยอะกว่า มีความเก๋ากว่านะครับ แต่ก็ถือว่าประมาทไม่ได้เพราะว่า อตาลันตาเองก็ถือว่าเป็นทีมที่ อ่า ได้ชื่อว่าเป็นม้ามืดนะครับ ปีนี้ถือว่ามีโอกาส สร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ แต่ผมมองว่า นักเตะหลายๆคนยัง น่าจะตื่นสนามนะกับการเตะรายการใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็เปเชก็มุ่งมั่นมากกับรายการนี้ ผมคิดว่า ด้วยความที่สตาร์ดังเยอะกว่า แล้วก็บวกกับความ ผลงานที่แบบมันคงเส้นคงวามากๆ ผมคิดว่า เขาได้ขาดนะครับ สุดท้ายแล้วผมว่าปารีสทำได้ดีกว่านะครับ ราคาเปิดมาให้ปารีสเป็นต่อครึ่งลูก จริงอยู่ที่ผมคิดว่าอตาลันต้ามีสิทธิ์จะเสมอได้ในช่วง เก้าสิบ นาที แต่ผมคิดว่าด้วยเรื่องของความเด็ดขาดความแน่นอนเนี่ย เปเชจะมีมากกว่านะครับ ดังนั้นผมไม่เชียร์ไปที่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ไปดูที่สกอตแลนด์แล้วกันนะครับ เรนเจอร์จะพบกับ เซนต์จอห์นสโตนนะครับ ก็เซนต์จอห์นสโตนนี่ ทีมเยือนนะครับก็เตะมาหนึ่งนัดเสมอมาเกมแรกนะครับเป็นการเสมอกับ ดันดียูไนเต็ดนะครับผมส่วนเรนเจอร์นี่ ก็ผลงานดีต่อเนื่องนะเปิดเกมมาดีมาสองนัดชนะสองเกมรวดเลยนะครับ ชนะอเบอร์ดีน หนึ่งศูนย์ และชนะเซเบเลียน สามศูนย์ นะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าทุกอย่างเหนือกว่าหมดเลยนะค่อนข้างใสๆเลยวันนี้ผมคิดว่าสามคะแนนยังไงก็ตกเป็นของเรนเจอร์อยู่แล้วนะครับส่วนจะยิงขาดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องต่อเพราะว่าเรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมมันห่างกันเกินไป นะครับเรนเจอร์เนี่ยคือเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ราคาเปิดมาให้เรนเจอร์ต่อหนึ่งลูกครึ่งผมให้เลือกต่อที่กลาสโกเรนเจอร์แล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ เปเชซึ่งมองว่าน่าจะมีเรื่องของความเด็ดขาดและความเก๋าที่มากกว่าในรายการนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งคือเรนเจอร์มันเหนือชั้นอยู่แล้วน่าจะใสๆเลยวันนี้สามแต้มแน่นอน อยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือไม่แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากกันต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่นักเสี่ยงทายต้องการนะครับทั้งกีฬา คาสิโนสล็อตและก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับเดิมพันครั้งแรก คืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ สวัสดีครับ